สวัสดีค่ะ เรียนครูที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องภาชนะย่อยสลายได้จากกาบกล้วยค่ะ
โดยผู้จัดทำนะคะ หนึ่ง นายนภาเดช แท่อิน ม ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่สอง สอง นางสาวศิรประสอนคเน ม ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่ยี่สิบสี่ สาม นางสาวศิรัตน์เป้าทอง ม ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ คุณครูที่ปรึกษานะคะ หนึ่ง คุณครูสาวภาโชติพันธ์ สอง คุณครูฉัตรชัยอรุณกมลค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สิบสอง นครศรีธรรมราชค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันพลาสติกมีความจะมีความสำคัญอย่างมากในชีวิต หากเราได้มีโอกาสไปเดินซื้อสินค้า ก็จะพบว่าผลิตภัณฑ์หรืออาหารส่วนใหญ่นะคะ ก็จะบรรจุในพลาสติกค่ะ ซึ่งการย่อยสลายของพลาสติกนะคะ ใช้ระยะเวลาในในการย่อยที่นานมากค่ะ และการใช้พลาสติกมีปริมาณสูงขึ้นตามจำนวนประชากร ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำภาชนะที่ย่อยสลายได้จากกาบกล้วยขึ้นมา ซึ่งจะนำเอากาบกล้วยที่แห้งแล้ว มาอัดขึ้นมาเป็นภาชนะ เนื่องจากกาบกล้วยมีความทนทานและใช้เวลาในการย่อยสลายไม่นานค่ะ ด้วยเหตุนี้โครงงานของคณะผู้จัดทำจึงมุ่งศึกษาและเปรียบเทียบความทนทานของผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารจากธรรมชาติ โดยในที่นี้นะคะจะเป็นการผลิตจากกาบกล้วยต่างชนิดกันแทนค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็สามารถนำไปใช้ทดแทนกันได้ค่ะ เพื่อช่วยให้มลภาวะโลกร้อนน้อยลง ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเปรียบเทียบความทนทานต่อการซึมซับน้ำของภาชนะที่ทำมาจากกาบกล้วยทั้งสี่ชนิดค่ะ สมมติฐานการศึกษา ถ้าชนิดของกาบกล้วยมีผลต่อการซึมซับน้ำ ดังนั้นกล้วยไข่จึงมีประสิทธิภาพการซึมซับน้ำได้ดีกว่ากล้วยชนิดต่างๆ เพราะว่ากาบกล้วยมีความหนาแน่นมากกว่ากล้วยชนิดอื่นๆค่ะ
ต่อมาขอบเขตการศึกษานะครับ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นก็คือกาบกล้วยของกล้วยทั้งสี่ชนิด นั่นคือกาบกล้วยของกล้วยไข่ กล้วยหอมเขียว กล้วยหางมด กล้วยน้ำว้าครับ ตัวแปรตามนะครับก็คือการซึมซับน้ำของกล้วยแต่ละชนิด ตัวแปรควบคุมก็คืออุณหภูมิที่ใช้ในการอัดภาชนะ เครื่องที่ใช้อัดภาชนะ และก็ปริมาณของกาบกล้วยครับ สถานที่ศึกษานะครับก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ นิยามศัพท์เฉพาะนะครับ โพลิเมอร์หมายถึงโพลิเมอร์ ที่เกิดเองในธรรมชาติ แล้วก็โพลิเมอร์สังเคราะห์ครับ ตัวอย่างของโพลิเมอร์ในธรรมชาติครับก็คือแป้งเซลลูโลส กาบกล้วยก็คือ เปลือกหุ้มชั้นนอกของผลช่อดอกไม้หรือลำต้นสามารถลอกออกได้ครับ การขึ้นรูปภาชนะนะครับหมายถึงการขึ้นรูปโดยอาศัยแรงความร้อนส่วนผสมของพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้อย่างลงตัวครับ ต่อมานะครับก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้อง หนึ่งจุดหนึ่ง กาบกล้วยชนิดต่างๆ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กาบกล้วยน้ำว้า หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง กาบกล้วยหอมเขียว หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม กาบกล้วยหักมุก และ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ กาบกล้วยไข่ครับ ต่อมาครับก็คือ หนึ่งจุดสอง การขึ้นรูปภาชนะ และ หนึ่งจุดสาม งานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ วัสดุอุปกรณ์ครับ อย่างแรกก็คือกาบกล้วยสี่ชนิด และเครื่องอัดขึ้นรูปภาชนะครับ น้ำเปล่า มีด และถุงมือครับ วิธีการดำเนินการนะครับ ขั้นแรกตัดต้นกล้วยชนิดละหนึ่งต้น สอง นำต้นที่ได้มาลอกส่วนที่เป็นกาบออก ความยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ส่วนความกว้างครับประมาณ แปดถึงสิบห้า เซนติเมตรครับ สาม นำไปตากแดดประมาณ สองถึงสี่ วัน ตากให้กาบกล้วยแห้งสนิท สี่ นะครับก็คือนำกาบกล้วยไปซ้อนกันประมาณ สี่ถึงห้า ชั้น และนำเข้านำไปเข้าอัดขึ้นรูปภาชนะครับ ผลการดำเนินงานนะครับ อันนี้ก็คือตารางแสดงถึงประสิทธิภาพของการอุ้มน้ำของกาบกล้วยของภาชนะที่ทำจากกาบกล้วยแต่ละชนิดครับ สรุปผลการทดลองครับ จากการทดลอง จากการทดลองภาชนะย่อยสลายได้จากกาบกล้วยสรุปได้ว่า ภาชนะย่อยสลายได้จากกาบกล้วยที่สามารถทนต่อการซึมซับน้ำได้ดีที่สุดก็คือ ภาชนะกาบกล้วยที่ทำจากกล้วยไข่ครับ โดยใช้เวลา สามชั่วโมง สิบสอง นาทีกว่าน้ำซึมออกมาจากภาชนะ รองลงมาก็คือภาชนะที่ทำมาจากกล้วยน้ำว้าใช้เวลา สามชั่วโมงกว่าน้ำซึมออกมาจากภาชนะ ภาชนะที่ทำมาจากกล้วยหักมุกใช้เวลา สองชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาทีกว่าน้ำซึมออกมาจากภาชนะ และภาชนะที่ทำมาจากกล้วยหอมเขียวใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบสอง นาทีกว่าน้ำซึมออกมาจากภาชนะ ดังนั้นนะครับสรุปได้ว่าภาชนะที่ทนทานต่อการซึมซับน้ำที่ดีที่สุดนั่นก็คือภาชนะที่ทำมาจากกาบกล้วยไข่ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะในการนำโครงงานไปใช้ ควรใช้กาบกล้วยที่มีความหลากหลายเพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ ข้อเสนอแนะในการพัฒนาโครงงานครั้งต่อไปนะครับ ก็คือ ภาชนะย่อยสลายได้จากกาบกล้วยที่สมาชิกกลุ่มโครงงานสร้างขึ้นมา ก็เพื่อนำไปใช้ทดแทนภาชนะที่ทำมาจากพลาสติกนะครับ แล้วก็นำวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ กลุ่มของเราก็ขอฝากว่า if you can reuse it, refresh it ถ้าคุณไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ให้ปฏิเสธค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของเราก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ